แต่วันนี้บอกว่า ทิ้งไพ่ตายหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าวันนี้เองบอกว่าจะไม่ซื้อสินค้าไม่ซื้อเหล็กไม่ซื้อข้าวสาลีอะไรก็แล้วแต่แต่ยังซื้อแก๊สยังซื้อน้ำมันถูกไหมครับ
ครับ ยังซื้อแก๊ส ครับค่าเงินรูเบิลกลับมาอยู่ที่ 81 ต่อดอลลาร์สหรัฐ เท่ากับระดับก่อนที่จะมีการคว่ำบาตรมันแปลว่าอะไร แปลว่าโลกตะวันตกแพ้แล้วหรืออย่างไรครับดร.ครับ
ครับจะบอกว่าโลกตะวันตกแพ้ไม่แน่ใจว่าเขาสู้กันด้วยเศรษฐกิจเนี่ยแบบจะเอาเป็นจะเอาตายกันด้วยระบบนิวเคลียร์ทางเศรษฐกิจกันแค่ไหนนะครับแต่วันนี้เรามาอธิบายกันก่อนจะได้ตีความกันได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอมีการ sanction คืออะไรคือไม่ขายสินค้าไม่รับซื้อสินค้าจากรัสเซียนะครับตรงนั้นเองก็ทำให้ความน่าสนใจของค่าเงินรูเบิลหรือเศรษฐกิจของรัสเซียเองก็ถดถอยถูกไหมครับคนก็มองว่าเศรษฐกิจรัสเซียจะเข้าสู่ภาวะวิกฤต
ครับ ครับ ครับ
คนก็เลยไม่มีใครเชื่อถือเงินรูเบิลนะครับแต่วันนี้บอกว่า
ครับ
ทิ้งไพ่ตายหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าวันนี้เองบอกว่าจะไม่ซื้อสินค้าไม่ซื้อเหล็กไม่ซื้อข้าวสาลีอะไรก็แล้วแต่แต่ยังซื้อแก๊สยังซื้อน้ำมันถูกไหมครับ
ครับ ยังซื้อแก๊ส ครับ
ใช่เพราะยุโรปเองเขาก็ต้องอยู่รอดได้ถูกไหมครับ
ครับ
วันนี้เองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะมองภาพว่าวันนี้ความน่าสนใจยังไม่มีนะแต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดถูกไหมครับแล้ววันนี้ตอบว่า
ครับ
ถ้าภาพแบบนี้เป็นภาพจริงหรือเปล่าผมใช้คำว่าภาพจริงคืออะไรวันนี้ถ้าเกิดว่าทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมค้าขายได้เหมือนเดิมเงินรัสเซียมันอยู่ที่80กว่า รัสเซียรูเบิลต่อดอลลาร์สหรัฐจริงหรือเปล่าผมบอกว่าไม่หรอกครับ
ครับ
วันนี้ไม่ใช่กลไกตลาดผมจะอธิบายให้ฟังว่า
ไม่ใช่กลไกตลาด
ไม่ใช่กลไกตลาดครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝั่งตะวันตกเอง sanction ไม่รับเงินรูเบิลไม่ปิดในเรื่องของ SWIFT ก็คือเหมือนประตูในการซื้อขายสินค้าถูกไหมครับชำระเงินจ่ายหนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
เงินสำรองระหว่างประเทศของรัสเซีย 600,000 กว่าล้านนะครับอยู่นอกประเทศครึ่งหนึ่งก็กลายเป็นว่าใช้อะไรไม่ได้ทองคำก็ถือไว้ค่อนข้างมากก็ทำอะไรไม่ได้แต่วันนี้อธิบายว่าถ้าปล่อยตามปกติเนี่ยมันไม่กลับไปที่80กว่ารูเบิลต่อดอลลาร์สหรัฐหรอกครับมันจะไป 100กว่ารูเบิลต่อดอลลาร์ผมอธิบายว่ามีอยู่3ตัวครับที่วันนี้ทางฝั่งของรัสเซียเองใช้ในการปกป้องค่าเงินของเขาให้กลับมาเหมือนเดิมเสมือนเหมือนเดิม
ครับ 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 ครับ
ไม่ได้ใช้คำว่าเหมือนเดิมนะครับเสมือนเหมือนเดิม
เสมือนนะเสมือน เสมือนครับ
ครับมีอยู่3อย่างครับอย่างแรกก็คืออันนี้เอามาจาก The Economist นะครับที่รายงานออกมาอย่างแรกก็คือทำอะไรอย่างแรกก็คือเขาขึ้นดอกเบี้ยครับ
ครับ
ดอกเบี้ยจำได้ว่าก่อนหน้าเนี่ยรัสเซียก็ขึ้นดอกเบี้ยมาแล้วเพราะว่าเงินเฟ้อเกิดขึ้นนะครับแต่ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันประมาณสัก
ครับ
9.5% นะครับพอโจมตียูเครนแล้วเกิด
ครับ
sanction ขึ้นมาค่าเงินรูเบิลอ่อนค่าเขาขึ้นดอกเบี้ยไปเลยครับเป็น 20% การขึ้นดอกเบี้ยแรงขนาดนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าพยายามดึงคนนะครับว่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งแลกเป็นเงินตราต่างประเทศนะไปฝากดอลลาร์ดอกเบี้ย
ครับ ครับ
0.25 ตอนก่อนที่สหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับฝากเป็นรูเบิลดอกเบี้ย 20% ความน่าสนใจก็เกิดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเงินก็เลยพยายามดึงความเชื่อถือในจุดนี้
ครับ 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 ครับ
2ครับบอกว่าถ้าใครไม่เชื่อมั่นในเงินรูเบิลไปแลกเงินตราต่างประเทศเดี๋ยวเก็บค่าธรรมเนียมเอาเป็นว่าคุณไปแลกเงินตราต่างประเทศต้องจ่ายค่าฟรีค่าธรรมเนียมนะ 30% เพราะฉะนั้นคนเองจะกล้า
30% ครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็กล้ากลัวว่าจะไปแลกเงินตราต่างประเทศดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนค่าธรรมเนียมในจุดนี้ถูกไหมครับ
อืม ครับ มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
และ 3 มัน
มันไม่คุ้ม ถ้า 30% มันไม่คุ้มแล้ว
ไม่คุ้มหรืออาจจะมี
อ่ะ 3ฮะ 3
ถูกไหมครับ 3ครับสิ่งที่เขาทำก็คือบอกว่าอ้าวแล้วรัสเซียวันนี้รายได้จากการส่งออก น้ำมันและแก๊สยังไม่ปิดไพ่ตายตรงนี้นะครับประตูปิดเฉพาะขายเหล็กขายข้าวสาลีขายอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็แล้วแต่แต่รายได้หลักของเขาส่งออกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นแก๊สแล้วก็แก๊สธรรมชาติและน้ำมันเขาบอกว่าอะไรบริษัทรัฐบาลหรือเกี่ยวข้องกับรัฐบาลที่ส่งออกแก๊สธรรมชาติน้ำมันมีรายได้ขนาดนี้เนี่ย
ครับ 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 อืม
ให้เอา 80% ของรายได้ตรงนี้ convert เป็นเงินรูเบิลแปลว่าอะไรแปลว่าความต้องการเงินรูเบิลจะมีต่อเนื่องเพราะฉะนั้น3ปัจจัยนี่แหละครับยังเป็นตัวกำหนดอยู่แล้วเขาก็ทำ
ครับ ครับ
capital control ก็คือว่ามีมาตรการบางอย่างนะครับที่จะสกัดเงินไหลออกเพราะฉะนั้นวันนี้มองภาพก็คืออาจจะเสมือนเหมือนจริงเพราะมีมาตรการเหล่านี้พยายามปิดกั้นอยู่ก็เลยเสมือนกับว่ามีความต้องการเงินรูเบิลสูงนะครับเงินรูเบิลก็เลยกลับมาตรงนี้ได้นะครับ
ครับ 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 ครับครับ